เอาโกโก้หนึ่งโอวัลตินสอง เจอแล้วนะ
มันอักเสบอ่ะ
โอ้โหสุดๆอ่ะ
ไม่ได้ไปหาหมอ
ไม่ไป
โก้สองโอวัลตินสอง แดดแรงมากไม่ได้เหมือนกันดิ
เรามาเอานะเดี๋ยวไปมานะ
จ้าจ้า อะไรตะเกียบ สารวนวนเวียนอะไรอยู่แถวนี้
มาเอาเลี้ยง
มาถึงก็เอ้ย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 
มาแต่เช้า ก็ยังเดินห่วงคออยู่หาอยู่นะ
ยังไม่เสร็จเหรอ
มันหายไปกี่ตัวเดินอยากลองหาดูหาแล้วไปเจออย่างอื่นสามอัน ห้องน้ำนะ
อืม
ผมเดินผ่านนะผมสังเกตว่าสามอันก็ดำสามอันว่าพอมาเปลี่ยนถึงได้รู้เจ้าของเปลี่ยนถึงได้รู้เอ้า น้ำก็ไหล
ไม่ค้างเหรอ
ไอ ห้องน้ำนั่นไล่เปลี่ยนหัวของวัดทั้งหมดเลยอย่างดีเลยนะเป็นสายอ่อนอย่างดี
เออใช่หัวฉีดไม่ดี
เขาเปลี่ยนให้หมดแล้ว
เออ
เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
ไม่บอก
ว่าเอ้าทำไมมันตกกระปรกจังวะอ่างนี่ สามอันน้องเดินวนไปวนมาทำไมน้ำมันไม่แรงวะตรงนี้น้ำก็ใกล้แท้งจะตาย
อืม
ผมสะเอาความเห็นสังเกตดูสายแข็งเนี่ยเวลาหน้าหนาวอะหน้าหนาวอะ
พี่ผลไม่ใช่อะไรนะมาขโมยของพระมาให้
ไม่ใช้แล้วไม่เอา
พระทำไมละ
ไม่เอาแล้วใส่ถุง
พี่นิวอีกแก้วนึงลูก
พอดีช่างสุดก็ฉลาดเขาลื้อแล้วเขาเก็บใส่ถุงไว้ผม
ใช่เพราะมันไม่
ของไม่ดีมันแข็ง พอรู้อากาศเย็นไม่เย็นกูแข็งหมดอะ
หัวฉีดแล้ว
แล้วก็ไม่ดีมันทีมาเพนหัวมันรูมันทีไปทีแล้วรูลงล้าง
ใช่ ทำแต่โรงเรียนหลายไปทำวัดบ้างไปไหนห้องน้ำยังไม่มีใครซ่อมเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปเข้าห้องใหม่เดี๋ยวให้ห้องหนึ่ง ไม่ได้เอาเพนเดี๋ยวให้ห้องหนึ่งหลังวัดทำไมยังเอี่ยมสวยด้วย
หนูจะต้องขี่รถจักรยานไปถึงนู่นเลย
มันจะเป็นอะไรเครื่องอ่ะดีมันแค่นี้นะ
ตกลง
วันนี้การที่มันขาด สติลด้วย ที่แทงใหม่ๆเลย
ดีนะแขนไม่ขาดเพราะว่า
คือถ้ามันแค่นี้นะถ้ามันไม่แค่นี้มันขาดนะ
อันนี้
เออ
ในเครื่องอ่ะ
อ่ะ
มันร้อนโดนความร้อนอยู่
ตกลงอย่างละสองแก้วใช่ไหมตัวเอง
เอ๊ะทำอะไรอยู่อ่ะ
ตัดไม้วันเลย
นั่นแหละดูไปแม่บ้านไม่เป็นไรนี่ก็คือการดู
ดูไปไม่ไปดูลูก
ยา รับยามา
เออ
ยาซึมเศร้ารับยามากิน
ธรรมดาเนี่ยเอานะ
ต้องกินแล้วของเขาหนัก
เดี๋ยวผมนะอะไรนี่นะ
ผมว่างงานแล้วดูลูกแล้วถึงมาทำ
ดูเลยโอ้ยอะไรจะเข้ามา
ผมก็ห้ามด้วยอ่ะ
เดี๋ยวอารมณ์เขาไม่เหมือนเรานะบางครั้งอ่ะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเราเราต้องทำใจแหละ
เราต้องแน่นที่ถูกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ซื้อไปฝากคนงานเหรอ
ลูกเนี่ย
แล้วได้ยอมพูดไหม
ไม่ทำไม่ทำได้นะ
โอ้
โอ้ยทำเลยจริง
เออแต่ว่าเหมือนมันจะแรงหมดเนาะ ใช่ไหม
หมดแล้วมั้งในผล
ไม่รู้ต้องถามเองเพียงไล่เขาว่าแรงเนี่ย
แรง1,000%
มันบอกแรงไง
ค่ะ
หกล้อจอดเห็นไหมไก่เนี่ยแล้วของเขาเนี่ย
อืม
รถไถสองคัน
แล้วพ่อก็มาอยู่ด้วยพ่อไม่ได้ดีพี่น้องน้องดูแล
โอ้โหผมเป็นผมรวยตายเลยนี่ผมทำใจขาดเลยนะ
มันเอาที่มันจะอยู่รอดไหมพี่คนเราอะตะเกียงไงก็หมดไปกับเมียเลย
แม่นี่ไม่ผมจะไม่ประเภทว่าเดินคำหอ